แม่งไม่มีเงินคนเขาก็ดูถูกมึง ขนาดเขารู้ว่าพ่อกูรวยนะเขายังดูถูกมึงเลย และถ้ามึงจนจริง ๆเขาไม่เอาตีนเหยียบหน้ามึงแล้วเหรอ คนเราอ่ะ มันจะไปถึงจุดได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแรงผลักดัน คือกำลังใจคือความกระหายที่แม่งอยากจะต้องรวย ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อันนี้เรื่องจริงที่เกิดกับผมนะ แล้วผมหวังว่าคนคนนั้นน่ะที่ผมกล่าวถึงอ่ะเขาจะเห็นเทปนี้ พ่อเขาอ่ะคือลุงผม เขาอ่ะโตกว่าผมหกปี ตอนนั้นน่ะญาติผมคนนี้เรียนอยู่มหาลัย ผมเนี่ยอยู่ประมาณม สี่ ม ห้า แต่ตอนนั้นนะผมมีรถแล้ว เป็นรถนิสสัน เอ็น วี Queen Cab แล้ววันนั้นน่ะเรานัดกันเขาอะบอกผมบอกว่าไม่ต้องมารับเขาตรงที่หน้าออฟฟิศให้จอดรถก่อนถึงแล้วโทรมาแล้วเขาจะเดินออกมา ผมก็งง แต่ผมไม่เป็นคนไม่ค่อยถามไง ผมก็งง ผมก็จอดรถรอเขาเดินออกมา ยี่สิบสี่ ปี ผมจำคำนี้ได้แม่นเลย เขาหันหน้ามาพูดผมบอกว่าเขาอะไม่อยากให้ผมอะไปรับเขาที่หน้าออฟฟิศ เพราะเขาไม่อยากให้คนอะเห็นว่าเขาอะขึ้นรถกระจอกอ่านั่นคือ drive ของผมว่ากูต้องรวย ต้องขอบคุณที่วันนั้นเขาพูดกับผมแบบนั้น ทั้งๆที่ผมเป็นญาติเขานะ